พาคุณผู้ชมไปดูงานที่เป็นการโชว์ศักยภาพอุตสาหกรรมการบินของไทยเนี่ยนะคะ โดยไทยเตรียมจะจัด International Air Show ที่สนามบินอู่ตะเภาในปี 2568 นี้ เพื่อเป็นการโชว์ศักยภาพอุตสาหกรรมการบิน แล้วก็หวังที่จะดึงนักลงทุนเข้า EEC นะคะ ซึ่งคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้กว่า 8,000 ล้านบาททีเดียวค่ะ เรื่องนี้เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC นะคะ นายคณิตแสงสุพรรณบอกว่า คณะกรรมการนโยบาย EEC มีการมอบหมายนะคะให้ความร่วมมือกับกองทัพเรือสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการหรือว่า TCEB การจัดงานแสดงสินค้านานาชาติด้านอุตสาหกรรมการบินในประเทศไทย ในพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาตามแผนการดำเนินงานแล้วก็จัดงานที่เกี่ยวข้องทั้งงานใหม่แล้วก็งานที่จัดต่อเนื่อง ก็คือเริ่มตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2570 จำนวน 28 งานในพื้นที่ EEC และก็การกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2568 ซึ่งตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับระยะเวลาการเปิดบริการสนามบินนานาชาติอุตภเปานะคะ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมสักประมาณ 5,425 คน แล้วก็การจัดงานอย่างเต็มรูปแบบก็จะจัดกันในปี 2570 ตรงนี้คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมประมาณ 36,000 คนด้วยกัน เบื้องต้นนะคะคาดว่าเมื่อรวมมูลค่าทางเศรษฐกิจของการจัดงาน Thailand International Air Show ทั้งหมด จะสามารถสร้างรายได้รวมให้กับประเทศประมาณ 8,200 ล้านบาทด้วยกัน เลขาธิการ EEC บอกว่างานนี้นะคะจะแสดงศักยภาพความพร้อมธุรกิจ การให้บริการซ่อมบำรุงอากาศยาน ส่งเสริมให้ประเทศไทยก้าวสู่ศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมการบินในภูมิภาค แล้วก็สร้างแรงจูงใจนักลงทุน เชื่อมโยงนักธุรกิจในอุตสาหกรรมการบินระดับโลก ให้เข้ามาลงทุนในเขตส่งเสริมเมืองการบิน ภาคตะวันออก เกิดการเจรจาการจับคู่ทางธุรกิจร่วมกัน ซึ่งจะมีส่วนช่วยกระตุ้นการลงทุนในพื้นที่ EEC ให้ได้ตามเป้าหมายด้วยเม็ดเงินลงทุน 2.2 ล้านล้านบาทภายใน 5 ปีนะคะ นอกจากนี้เลขาธิการ EEC ก็ยังพูดถึงความคืบหน้านะคะโครงการส่งเสริมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนและผู้ค้ารายย่อยใน EEC ซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินโครงการได้ภายในเดือนตุลาคมนี้ โดยนำเทคโนโลยีมาส่งเสริมสินค้า OTOP เพิ่มศักยภาพการขยายช่องทางการจำหน่าย ให้ตรงตามความต้องการของตลาด และช่วยหาแหล่งเงินทุนให้ผู้ค้ารายย่อย โดยนำสินค้าที่นิยมในพื้นที่นำร่องอย่างน้อย 10 ชุมชน ตั้งเป้าเพิ่มยอดขายสินค้าชุมชนคือไม่ต่ำกว่า 30% นะคะ ตรงนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนเพิ่มขึ้นประมาณ 20% ด้วยกัน ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคนักท่องเที่ยวได้ใช้สินค้าและบริการที่มีคุณภาพ เกิดแรงจูงใจกลับมาเที่ยวซ้ำทำให้ชุมชนคนพื้นที่ EEC นั้นมีการสร้างงานสร้างอาชีพและที่สำคัญก็คือมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้นนั่นเองค่ะ